เอา เอา ฮากออกมาแล้ว ฮากออกมาแล้ว เอาอีกแล้ว ลอบสั้นๆ นี่พี่น้อง มีหยังดอก พุ้นนะ มีหยังดอก ลอบสั้นๆ นี่ เบิด อุ้ย ปลาดุกใหญ่เข้าพี่น้อง ปลาเข้า ปลาเข้า มันเข้ามากัดปลา ปลาลง ว่ามันบ่มีปลาเข้า อู้ ตรงน้ำ ท้องไข่อ่องปองแล้วมันเข้ามากินปลา อี ว่าสิมาเก็บกลับ บ่ได้เก็บกลับละ เข้ามากัดปลา เออ มึง กินปลาน้อยเต็มปากอยู่ เอา เอา ฮากออกมาแล้ว ฮากออกมาแล้ว ขนาดเบิ่งมันกิน เบิ่ง เบิ่ง มันเข้ามากินปลาน้อยจนเบิดเลยปลาขาว ถ้าแม่นตัวใหญ่ก็สิกินปลาใหญ่แหละพี่น้อง กัดปลาดุกพร้อมนะ เป็นแผล ฮากเขาเบิดละ <laughs> ยามลอบปลามันลง ปลาดุกใหญ่สองตัวพี่น้อง มาคู่กัน โอเคครับผม เดี๋ยวสิได้เอาออกครับบัดนี้ <laughs> ขี้เกียจหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกบัดนี้ มาดูแล้วมันมีแต่ปลาเล็กเข้า แต่ว่าเช้ามานี้มาดู <laughs> แล้ว นี่ ไปแล้ว ไป นี่อีก อู้ ปลาดุกยักษ์ น้ำมันลง เบิ่ง พี่น้อง <laughs> มันงง มันกินปลา กินจนเบิดเอาโลด เอ้า <laughs> แล่นน้ำ ดูมันกัดปลา ตัวแล่นน้ำมันกัดตัวนี้ สองตัว ปลาดุก แล้วก็ได้มาอีก ที่หมายแรกครับผม ไปลงรอบใหม่เมื่อวาน ได้มาอีกตัวหนึ่ง อันนี้นะ ตัวแรก ปลาดุกกับปลาไหล มาหมายนี้ได้อีกสองตัว ใส่ไว้ตรงนี้หลังหนึ่งครับ แล้วก็ได้แม่น้ำอีกหลังหนึ่ง สองหลัง บ่ผิด นะพี่น้อง เช้านี้เราก็ได้ปลาดุกปลาหนังครับผม โอ้ย ได้ปลาไหลใหญ่มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวสั่งก่อนเลยปลาไหลใหญ่ พี่น้อง <laughs> เข้ารอบแล้ว อู้โห 6 ขีดเด้อพี่น้อง ไม่ได้น้อยนะครับผม ปลาไหลนะ เอาไปก่อนลง วันนี้ได้แต่ปลาดุกครับผม ใหญ่ๆ มาสองตัว เอ้ย หมายละสองตัว ปลาดุกตัวนี้ดู เสร็จแล้วมันมือนั่นสิล่ะพี่น้อง มากับน้ำบางนึงนี่แหละปลา โล 4 โล 4 เกือบโล 5 ครับผม ดูเอานี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้มันไข่ มันกินเหยื่ออิ่มยังไง น่าจะกิน น่าจะไข่ครับผม มาสองตัว คันเข้าสองตัวจังซี่นะ ปลาไข่ โอ้ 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 แรงดีแท้ เอา ตัวนี้กะโล 4 เอา ก็นี่ ตัวนี้ตัวเงินตัวทองกัดมัน 6 ขีดครับผม อู้ โอเคครับผม มันหมาน เช้านี้นะ ปลาใหญ่ ใหญ่ๆ เลยครับผม ปลาดุก สองตัวก็ 3 โลแล้ว โอเคครับผม มันหมานครับ